คุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านเจ้าของร้านอาหารต้องดูคลิปนี้ครับส้วมตันส้วมเหม็น ห้องน้ำเต็ม อ่างล้างจานมีกลิ่นย้อนขึ้นมา ท่อไขมันตันบ่อดักไขมันเต็มส่งกลิ่นเหม็นแมลงสาบรบกวนเคล็ดลับวิธีง่ายๆวันนี้นะครับผมมีนำมานำเสนอก็คือปิโก้ไบโอบอลกับปิโก้อดอเป็นแบบชนิดผงและเป็นแบบชนิดลูกบอลกำจัดกลิ่นเหม็นหายภายในหนึ่งนาทีเพียงแค่ดีดนิ้วกลิ่นหายทันทีไม่ต้องใช้เคมีกลิ่นไม่หายการันตีคืนเงินทันทีไบโอบอลในนี้แกะให้ดูนะครับหลายคนถามว่ามันคืออะไรมันเป็นจุลินทรีย์ชนิดแห้งนะครับถูกคัดเชื้อมาอย่างดีทนต่อเคมีกำจัดกลิ่นได้อย่างรวดเร็วย่อยสลายได้อย่างรวดเร็วปัญหาของหลายๆบ้านไม่ว่าจะเป็นส้วมเต็มหรือส้วมตันแล้วเรากดชักโครกเข้าไปปุ๊บที่ถังเขาเรียกว่าถัง septic tank หรือว่าถังแซกหรือว่าบ่อเกิดของเราเนี่ยครับมันจำเป็นที่จะต้องเติมจุลินทรีย์เข้าไปให้หัวเชื้อจุลินทรีย์เหล่านี้เข้าไปย่อยพวกอุจจาระพวกของเสียย่อยอะไรกำจัดกลิ่นเหม็นไม่ให้มีย้อนท่อขึ้นมานะครับแต่วันนี้แก้ได้ง่ายๆครับเอาลูกบอลเนี่ยครับทิ้งมาแค่นี้เองนะลูกบอลลูกหนึ่งจะอยู่ได้เป็นถึงสองเดือนเลยอันนี้คือข้อพิสูจน์ว่าตรงนี้ไม่มีเมือกเลยนะครับเห็นไหมน้ำใส มันย่อยพวกไบโอฟิล์มย่อยของเสียไปหมดเลยนะครับยังใช้อะไรอีกครับมามาดูครับอ่างล้างมืออ่างล้างมือวางไว้นะครับแล้วก็แค่เปิดน้ำผ่านไปนะครับจุลินทรีย์จะทำงานก็ต่อเมื่อโดนน้ำนะครับคุณไม่ต้องห่วงเลยเรื่องท่อเหม็นนะครับมาใช้อะไรได้อีกเราเอาไบโอบอลครับโรงแรมหรือที่ไหนก็แล้วแต่แค่วางไว้ตรงนี้นะครับการันตีเลยกลิ่นที่เป็นย้อนท่อขึ้นมาเนี่ยจะหายไปทันทีทำแค่นี้ก็แก้ปัญหาได้แล้วสำหรับบ้านทุกบ้านนะครับจำเป็นมากต้องเติมหัวเชื้อจุลินทรีย์วันนี้ผมก็แนะนำให้ใช้แบบผงคู่กันไปด้วยฉีกง่ายๆแบบนี้นะครับตัวนี้ปลอดภัยนะสัมผัสได้อันนี้เป็นแบบผงผมให้ดูเราก็ใส่เข้าไปนะครับในซองนี้มีหนึ่งร้อยกรัมผสมน้ำได้ถึงสองร้อยลิตรนะปลอดภัยสัมผัสได้นะครับหนึ่งซองทำครั้งเดียวคุณก็ไม่ต้องดูดซ่วมเนี่ยไปหลายปีแล้วนะครับถูกมากๆคุ้มมากๆอีกหนึ่งปัญหา ของเจ้าของร้านอาหารคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านที่ต้องเจอเรียกว่าเบื่อกับการตักไขมันเบื่อกับการที่บ่อดักไขมันส่งกลิ่นเหม็นก็เหมือนเดิมครับเอาไบโอบอลที่คุณซื้อไปนี่แหละแบ่งส่วนหนึ่งมาวางไว้ตรงสะดืออ่างแบบนี้ถ้าบ่อดักไขมันของคุณกำลังเหม็นอยู่คุณเปิดน้ำผ่านตอนนี้จุลินทรีย์มันจะไหลย่อยไอ้ไขมันที่อยู่ในท่อแล้วมันจะหลุดออกมาแล้วตอนนี้นะครับไปดมที่บ่อดักไขมันบ่อดักไขมันจะไม่มีกลิ่นเลยนะครับคือจุลินทรีย์กลุ่มนี้มีความสามารถพิเศษครับมันจะย่อยไขมันนะครับย่อยกลายเป็นน้ำแล้วก็กลายเป็นก๊าซลอยขึ้นอากาศการใช้ไบโอบอลกับการใช้จุลินทรีย์ของปิโก้ดอนะครับตัวนี้มันจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องค่าน้ำต่างๆเรียกว่าค่า บี โอ ดี ค่า ซี โอ ดี ค่าสารแขวนลอยค่า เอส เอส อะไรต่างๆเนี่ยก่อนที่จะไหลเข้าสู่แหล่งน้ำหรือคลองอะไรต่างๆนะครับนั่นมันก็จะถูกบำบัดไปก่อนนะครับและแน่นอนการันตีเลยบ้านไหนใช้ของเรานะครับหรือร้านอาหารร้านไหนใช้ของเราจะไม่มีแมลงสาบมารบกวนจะไม่มีหนูมารบกวนจะไม่มีงูมารบกวนดังนั้นไม่อยากเจอแมลงสาบไม่อยากเจอเรื่องกลิ่นเหม็น ท้าพิสูจน์ครับ ร้านอาหารร้านไหนบ้านไหนมีปัญหากลิ่นเหม็น ใช้ไบโอบอลนะครับ นอกจากนี้ไบโอบอลยังสามารถช่วยแก้ปัญหาเรื่องกลิ่นเหม็นในตู้เย็นได้ครับอ่ามาดูกัน มาดูตู้เย็นตู้นี้ครับ โอ้โห เต็มไปด้วยทุเรียนนะครับ เต็มไปด้วยของเหม็น แต่ผมการันตีครับ กลิ่นทุเรียนดูตรงนี้ครับ เราใส่เข้าไป ตู้นี้ไม่มีกลิ่นทุเรียนเลย ไม่มีกลิ่นอะไรเลย เพราะใช้ไบโอบอลหนึ่งลูกถ้าวางในตู้เย็น ใช้ได้เป็น ห้าหก เดือนเลยนะครับ คุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านเจ้าของร้านอาหาร ซื้อคู่นี้ไปใช้เป็นของจำเป็นที่ควรมีไว้ที่บ้านร้านอาหารนะครับ เป็นชีวภาพนะครับ สกัดจากธรรมชาติปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีงานวิจัยรับรองวันนี้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยกัน เอาไปใช้ดูครับ